หนุ่มวัย 24 ปีขับกระบะเสยท้ายพ่อค้าขายหวยบาดเจ็บสาหัส อีกรายกระบะเสยท้ายรถจักรยานสองแม่ลูก แม่ขาเกือบขาด ลูกบาดเจ็บเล็กน้อย เมียใช้มีดปลอกผลไม้แทงผัวดับคาห้องพัก เหตุเมาทะเลาะวิวาท และรายงานพิเศษวันมาฆบูชากับวัฒนธรรมความรัก ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com หนุ่มวัย 24 ปีขับกระบะเสยท้ายพ่อค้าขายหวยบาดเจ็บสาหัส ก่อนจักรยานเสียหลักชนป้ายร้านมินิมาร์ท รถจักรยานยนต์อีกคันเสียหาย เวลาประมาณ 16:30 น.วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2557 บริเวณหน้าร้าน NB มินิมาร์ท ร้อยตำรวจโทณรงค์โสดก ร้อยเวรสภ.เมืองตราด ได้รับแจ้งจากเจ้าของร้าน B มินิมาร์ทว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์ มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส1ราย หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมกับประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุ พบผู้บาดเจ็บเป็นชายนอนหมดสติ หายใจติดขัด และมีบาดแผลถลอกตามร่างกาย เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงได้เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลตราด ทราบชื่อต่อมาคือนายวิรัต อาจปาสาอายุ 57 ปี ขี่รถจักรยานยนต์ Honda Wave หมายเลขทะเบียน กไก่ สบฤษีททง141 เลย สภาพรถด้านหลังถูกชนได้รับความเสียหาย นอกจากนี้ยังพบรถจักรยานยนต์ หมายเลขทะเบียน 1 กไก่ กไก่ 1558 ตราด ซึ่งล้มอยู่อีกหนึ่งคัน ส่วนคู่กรณีชื่อนายธนสารอายุ 24 ปี ขับรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนบใบไม้รอเรือ 6246 จันทบุรี ซึ่งจอดอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุไปมากกว่า 50 เมตร สอบถามจากนายธนสารทราบว่าตนเองได้ขับรถยนต์มาจากจังหวัดจันทบุรี เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ ตนเองกำลังแซง แต่ไม่ทันระวังรถจักรยานยนต์ที่อยู่ด้านหน้าจนพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายวิรัตอย่างแรง และกระเด็นไปโดนรถจักรยานยนต์อีกคัน ที่จอดอยู่หน้าและชนป้ายร้านมินิมาร์ทเสียหาย ส่งผลให้นายวิรัตอาจปาสานั้นสาหัสดังกล่าว สองแม่ลูกขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวกลับถูกรถยนต์เก๋งเสยท้ายเจ็บทั้งคู่ขณะแม่ขาเกือบขาด เวลาประมาณ 18:30 น.วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2557 ร้อยตำรวจโทณรงค์โสดก ร้อยเวรสภ.เมืองตราด ได้รับแจ้งว่าบริเวณใกล้เคียงกับปั๊มแก๊สเข้าท่า ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์ซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส2ราย หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมกับประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บ2ราย รายแรกชื่อเด็กชายณัฐชัย หลวงชัย อายุ 8 ขวบ บาดเจ็บเป็นแผลถลอกตามร่างกาย อีกรายหนึ่ง ชื่อนางสาวบุษรา หลวงชัย อายุ 26 ปี ขาซ้ายหักเกือบขาด ซึ่งผู้บาดเจ็บทั้งสองคนนั้นเป็นแม่ลูกกัน โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตราดได้เข้าประถมพยาบาล ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาล ตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่ช.สิงสบฤษี902 ตราดของผู้บาดเจ็บ สภาพด้านหลังถูกรถชนเสียหาย ส่วนคู่กรณีทราบชื่อต่อมาคือนางสาวบุญสิริ ดัดตนรำ ขับรถยนต์เก๋งหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่า 3121 จันทบุรี สภาพรถยนต์ด้านหน้าและฝากระโปรงรถยุบ ส่วนกระจกหน้ารถแตก สอบถามนางสาวบุญสิริทราบว่าตนเองกำลังขับรถมาทางตรงและกำลังมุ่งหน้าไปทางอำเภอเขาสมิง เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บได้เลี้ยวตัดหน้าอย่างกระทันหัน ซึ่งตนเองนั้นเบรกไม่ทันจนทำให้รถจักรยานยนต์ ชนกันดังกล่าว ส่วนแฟนนางสาวบุษราบอกว่าตนเองและแฟนได้ขี่รถจักรยานยนต์มาจากตลาดเพื่อกลับบ้านที่อยู่ภายในซอยโรงศพ ระหว่างที่กำลังเลี้ยวรถยนต์ที่มาทางตรงได้ชนท้ายรถจักรยานยนต์แฟนของตนเองที่มีลูกชายซ้อนมาด้วยอย่างแรงจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาตกลงชดใช้ความเสียหายกันต่อไป ลูกจ้างชั่วคราวสำนักงานทางหลวงชนบทตราดถูกเมียใช้มีดปลอกผลไม้แทงเสียชีวิต เมื่อเวลาประมาณ 19 นาฬิกาวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2557 ที่บ้านเลขที่ 335/23 หมู่ 5 ตำบลหนองเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดตราด ร้อยตำรวจโทณรงค์โสดก ร้อยเวรสภ.เมืองตราด ได้รับแจ้งจากลูกจ้างชั่วคราวของสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราดว่าลูกจ้างชั่วคราวสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราดถูกอาวุธมีดแทงเสียชีวิตภายในห้องพัก หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมกับประสานไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดให้เดินทางไปรับศพผู้เสียชีวิต ในที่เกิดเหตุพบนางสาวสุภาพเสียงเพราะอายุ 37 ปีกำลังร้องไห้กอดศพนายนิคมแสงจตุรัสน์อายุ 32 ปีผู้เป็นสามีและเป็นลูกเจ้าหน้าที่ชั่วคราวสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราดใกล้กับศพนายนิคมพบมีดปลอกผลไม้ขนาดความยาว 10-15 เซนติเมตรตกอยู่ ก่อนที่นางสาวสุภาพจะรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าตนเองนั้นเป็นผู้ลงมือใช้มีดแทงสามีของตนเองเสียชีวิต ด้วยอาการคลุ้มคลั่งและเมาสุราจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวนางสาวสุภาพไปสงบสติอารมณ์ที่สภ.เมืองตราดต่อไป จากการตรวจสอบศพนายนิคมแสงจตุรัสน์พบว่าผู้ตายนั้นถูกอาวุธมีดแทงเข้าที่บริเวณใต้รักแร้ด้านซ้ายทะลุหัวใจจนเสียชีวิตดังกล่าว จากการที่สอบถามจากนายนิคมทราบว่านางสาวสุภาพและนายนิคมได้คบหากันได้ประมาณ 4-6 เดือนและทั้งคู่นั้นชอบดื่มสุราด้วยกันจนเกิดการทะเลาะวิวาทอยู่บ่อยครั้ง จนกระทั่งเมื่อวานนี้ทั้งสองคนก็นั่งดื่มสุรากันปกติแต่ก็ได้มีปากเสียงกันเหมือนเดิมจนกระทั่งนายสุภาพเดินมาบอกกับตนเองและเพื่อนที่กำลังเล่นเปตองซึ่งห่างจากบ้านผู้ตายไม่มากนักว่าสามีถูกแทงซึ่งตนเองและเพื่อนก็ได้รีบเข้ามาช่วยชีวิตแต่ไม่ทันเนื่องจากนายนิคมนั้นเสียชีวิตไปแล้ว
ความสุขของรถผมก็คือความสุขของผมครับ
ศูนย์บริการโตโยต้าสวัสดีค่ะนำรถมาเช็คระยะนะคะ
ดูแลอย่างดีครับ
0%ผ่อนยาวๆถึง 6 เดือน ผ่อนชำระอะไหล่และค่าบริการในการนำรถเข้าศูนย์บริการตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าผู้ถือบัตรเครดิตโตโยต้าธนาคารกรุงเทพ สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมโตโยต้าตราด 039 523 000 โตโยต้าตราดผู้แทนจำหน่ายยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย 5 ปีซ้อน และแห่งแรกในภาคตะวันออก
วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง ซึ่งก็ได้เวียนมาบรรจบอีกครั้ง ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2557 ความเป็นมาของวันมาฆบูชา คำว่ามาฆะนั้นเป็นชื่อของเดือน 3 ย่อมาจากคำว่ามาฆบุรณมี หมายถึงการบูชาพระในวันเพ็ญกลาง หมายถึงการบูชาพระในวันเพ็ญกลางเดือนมาฆะตามปฏิทินของอินเดียหรือเดือน 3 การกำหนดวันมาฆบูชาตามปฏิทินจันทรคติของไทยนั้นตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 แต่ถ้าปีใดมีเดือนอธิกมาส คือมีเดือน 8 2 ครั้ง วันมาฆบูชาก็จะเลื่อนขึ้นไปเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ซึ่งมักจะตรงกับเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคม วันนี้นั้นเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้มาเป็นเวลานาน 9 เดือน ซึ่งหลักธรรมคำสอนเป็นหลักการ และวิธีปฏิบัติต่างๆ หากสรุปเป็นใจความสำคัญจะมีเนื้อหาในการทำความดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ทั้งนี้ในวันมาฆบูชาได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมกัน 4 ประการคือ วันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ มีพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูป มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย ณ วัดเวรุวันเมืองราชคต แคว้นมคธ เพื่อสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาหก พระสงฆ์ทั้งสี่นั้นได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า หรือเอหิภิกษุอุปสัมปทา นอกจากนี้แล้วประเทศไทยเริ่มกำหนดพิธีปฏิบัติในวันมาฆบูชาเป็นครั้งแรก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ซึ่งเป็นการประกอบพิธีครั้งแรกในปีพ.ศ. 2394
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตสินค้าโอท็อป SME สู่การพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ ฉลาก และบรรจุภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการของตลาด นายพยัคฆพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในการเปิดการอบรมพัฒนาผลิตภัณฑ์และการออกแบบฉลากบรรจุภัณฑ์ กิจกรรมการพัฒนารูปแบบสินค้าเกษตรแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าตามโครงการพัฒนาศักยภาพการผลิตและตลาดสินค้าจังหวัดตราด ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเป็นเจ้าภาพดำเนินการจัดขึ้น โดยเชิญผู้ผลิตสินค้าโอท็อป SME และวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่กว่า 70 รายเข้าร่วม นายทรงวุฒิโชติมา อุตสาหกรรมจังหวัดตราดกล่าวว่า การจัดโครงการในครั้งนี้ สำนักงานอุตสาหกรรมได้รับการสนับสนุนงบประมาณตามโครงการพัฒนาจังหวัดประจำปี 2557 ดำเนินการเพื่อสร้างองค์ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานและรูปแบบของผลิตภัณฑ์
พี่น้อง ที่เราพูดหลายๆอย่างที่ก็จะตัวอย่าง คือเมื่อสัก 20 กว่าปีที่แล้วเขาจะติด
รวมถึงการเลือกบรรจุภัณฑ์ที่ตรงกับความต้องการของตลาดและลูกค้า
ไปที่นั่นมีการประกวดอสม
รวมถึงเป็นการส่งเสริมให้กลุ่มผู้เข้าร่วมโครงการ
แต่วันนี้ เรียกว่ามอบให้มาที่ก็จริงๆแล้วก็อยากจะ
ได้รับทราบถึงแนวทางในการออกแบบเครื่องหมายตราสินค้า เลือกใช้ข้อความบนบรรจุภัณฑ์หรือฉลากได้อย่างถูกต้อง
มาซื้อของเนี่ย มันไม่ง่าย
ทั้งนี้เพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้ผลิตสินค้าโอท็อป
ในต่างประเทศ
SME และวิสาหกิจชุมชนของจังหวัดตราดมีคุณภาพมาตรฐาน
เรื่องการออกแบบผลิตภัณฑ์ใช้เงินลงทุนมากที่สุด
ได้รับความนิยม
กว่า
มีบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามสะดุดตาผู้บริโภคสามารถจะทำการตลาดและเพิ่มยอดจำหน่ายให้กับผู้ประกอบการได้มากยิ่งขึ้น
iPhone 5 แกะออก เมื่อก่อนเราเห็นโทรศัพท์ครั้งแรกเมื่อเด็กผมจำได้ใครเมื่อก่อนนี้คนที่ใช้โทรศัพท์นั้น
กำนันตำบลหาดเล็กพร้อมชรบหมู่บ้านออกลาดตระเวนกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่ ตรวจพบแรงงานต่างด้าวมีปัสสาวะสีม่วง 13 ราย เมื่อเวลา 22 นาฬิกาคืนที่ผ่านมา นายปิยวุฒิประสิทธิเวช กำนันตำบลหาดเล็ก พร้อมด้วยนายโกสมฝอยทองผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลหาดเล็ก นายชาลีบุญช่วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านหรือชรบจำนวน 20 นายออกเดินลาดตระเวนในพื้นที่บ้านคลองสนและบ้านคลองมะขาม เพื่อป้องกันปัญหาการทะเลาะวิวาทและปัญหายาเสพติดในหมู่แรงงานต่างด้าว ซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ได้เดินเท้าเข้าไปถึงบริเวณบ้านคลองสนหมู่ 5 ตำบลหาดเล็ก พบแรงงานต่างด้าวทั้งกัมพูชาและพม่าเดินมาเป็นกลุ่มใหญ่ จึงได้เรียกทำการตรวจค้น แต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดๆ และได้ทำการตรวจปัสสาวะทุกคนซึ่งปรากฏว่ามีปัสสาวะสีม่วงจำนวน 13 คน เป็นชาวกัมพูชา 4 คน เป็นชาวพม่า 4 คน จากนั้นจึงได้นำตัวทั้งหมดส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองใหญ่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นายปิยวุฒิยังกล่าวอีกว่า เมื่อคืนนี้เป็นคืนเดือนหงายและเป็นเวลาที่เรือประมงเข้าจอดเทียบท่า ซึ่งก็จะมีแรงงานต่างด้าวทั้งกัมพูชาและพม่าขึ้นมาจากเรือเพื่อเที่ยวเตร่ ประกอบกับในช่วงนี้มีงานแสดงสินค้าราคาถูก ซึ่งจะต้องออกตรวจตราอย่างเข้มงวด เพื่อป้องกันมิให้เกิดปัญหาใดๆเกิดขึ้น ซึ่งจากการสอบถามทราบว่าแรงงานเหล่านี้ซื้อยาบ้ามาจากแรงงานด้วยกันเองในราคาเม็ดละ 250 บาท และจะเสพก่อนขึ้นจากเรือ ซึ่งจะทำการตรวจ ปัสสาวะแรงงานต่างด้าวเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง แม้จะต้องทำทุกคืนก็เต็มใจ เพราะต้องการทำให้ยาเสพติดลดลงหรือหมดออกไปจากพื้นที่ พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออก มีเมฆบางส่วนกับมีฝนบางแห่ง10%ของพื้นที่ ส่วนมากตามบริเวณชายฝั่ง อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณเทือกเขาอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-18 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1 เมตร
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา แล้วพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
โอ้โห โคตรเท่เลยดู ดูดิลอยลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719